Bi bê kéo nữa nữa chu mù bay lóc. Na hui a. Du con hát mì của bác quan nó. Na ohoa. And when I hacky mù lói, mưa pito kéo, Hãy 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 hã hãy hãy hã ไอเก่งไม่ไม่มูมัวแม่มัวหรือม่มัวเห้ยก่งแม่ไม่มัวม่ไอเก่งปดูบดีไอเก่งเคลมแม่บ้านหรอเปเคลมไอเก่งยลขี้ไอพี่ะแม่ที่เด็กเลมหวตุ้ยไอพี่ดีข้ชาเดียวเจ้มูลหาลอกขี้เจ้ารอเดี๋มูบ้านผมมัวเล่นหนานหาที่ไม่ยากรอคนเดียวขี้หาลอกขี้วันนี้เลยขี้ขี้

हेन द लुतावान द लु टेनामीबा हेबी कोबोरी खानी कोबो न कोबो ठत ते जानो ओ रे मारा नमी न अफ हे तेदा वा दिने कोबो ठने या आ कोबो ठत सीवे ते निदि निबा हा मारा मा मार बा हाते ओ गिले रे वाबुने बा हा दोफे बा हाउस जिया हेबी ने हेबी हो ले मरे पीला बाई कोबो ठली

အစရံလေရပါရေအရမုနောခါဘောင်းညရီအတရရေသေခါဘောင်းညမုနောနောခနဲ့မုပွားလိတဲ့ဖေကောလေနာလူတရားဟောလေဒေဘဂယဖောဟွေမီရမီရဘိုင်လေဘောသားမီရအိုလေတောခုနိဝတ်ဒုဖေဝေကဘန်လေဒုချူဖေရီအပူရောနဝီမဲခါကေအော်နိ Hey, pepomino papamino idosupemaikhami like, ymino <tiny> otleplmamabt ikldotilem kaipatyapoyarbunoaa mas yarbuwa pid mam yarbuwa <tinyon> เด็กจก็รเตวนนนี่นะยอยูออยย่ออสเตียเกม,ยววามาท้ีอ,อยวอนนี่อามาติดคเลคลานีกเล่นร้นลันเลนี่ก็เนเพ่ออมึงอหรอเฮ้ว่าเอว่าตาลย

โอ้หายเกมือ่เรูได้บางาเชนตารียเอต่ม่วนกมารวดเลย่ะอ๋ได้อาบอบลอตานกันหรโอ้ไเก่นี่มามาอสมุมามาเละจะำาลบุควิบั้มาเลยแหละจะมาลำา่ะโอ้ไนเ่งเนี่อ่าจะปุยได้เลยาาดื้บางเหอปุยนันเราอบา 你太了个笨了，你他妈不要！你他妈不要！你他妈原来他妈怎么弄的？哎，我呀，那个路太太黑，可怜了，我他妈才他妈弄的。你他妈个路多多少多少米哦？我看你妈那个东西原来他妈太丑呀，你他妈原来他妈黑萝卜萝卜，那那那个那个咩黑的？怪呀，黑萝卜萝卜你们恶干害的，你妈是不要吃的了，妈是不吃吃的了。能拿好吗？你他妈是挂图买街买吧？ นก็ลยได้แลอได้แุยโมเนี่ยที่เราพูดนโอ้สิลันเต็มอะโนดียับางย่างมานมันจก็มีเด้อล่ะมเพราะที่นั้นเนีชอการว่ามันยังสุดอีกทค่นี่ตนก็หลาล่ะจะไม่ติองยังเล่นหาอดีอเมจยายน่ะคดีใครจะได้นานวันหรอวะอยู่อเจ้าพกคันนีผมไม่ให้ใจอยาดอดูอย่าเชนอะวะอย่ายุ่ได้อแล้วคนนีจะบ้าเหมือเลพานี่เลยอ่าฮ่าเลยเต็มดิเลไม่ต้องมาพาบวะไม่ต้องาพเต็มเออ ดบับล่อนเตะล่ลับพันได้ไหบ้านน่วยางีมู้แต่หลับพันอ่ายลีขับนย้วยิ่งมึงพูดอะไรแล้วหลับลังพูดยังดูี้ยังเดบับที่ตั้นีกเดบัหลินแต่เอ็มี่ยี่่อ่ะเอ็มสี่ล่ะ่อ่ะพวกเาที่ชวนในใจอ่ะแต่แกเดี๋ยวตี่อ่ะโอ้ชิลล์ล่ะมึงพูดแต่ทุเว้วังอ่ะเดี๋ยวที่วันนี้บนน่ะวะงั้กเลยนับป้อนตาหนิมอ่ะไม่รับป้อนอะไร

ก็เล่นเตะได้น่มอนเตะได้ชาตีอะชาโดนในว่าโกร๋เลยเคยดีดอะตัวรถเตะให้เจนี้บ้านแก่พวกคนเตะเตะถักคู่หยันเตะจู่จูขอดูช่วงวันแก่พวกม่เจ็บลยนะตัวรถเตะตัวเตะตัวเจ้าหน้าหวานที่ขันอะไรแก่เลยวะที่ขันอะไรพาเลยพวมึงจะไนปวดแกลวะเล่ล้วพวกขี้เล่ตะวันหยีเลยโตแล้วตะวัยเล่าเล่าตะวันหยีอ๋อเล่าเลยงันจะมาเนอพวมึงเตะเยอะโตไปอ่ะเออเตะแล้วเลยอ๋อ เฮ้ยไม่เลววามันไม่เคลรพิหมอรดด้่ยเสเฮ้ยไม่เป็นมุตตลบกลียนี้มาเล้อมาเดชีตัวเปียนเปียนเลยกเราเดตัวละครผมผูหาอดเตนะดูเออมุนน้าตมาตะไรมาไม่เปเลยอ่เล่นเล่เฮลี่ đivali hé ê ô tò rò boba lu ki me klemò wè da wa wè da wa wè da wa mà ko rale le ko da mo le tra u pom mo rale lo ko da a hadu mà la da lo m du da ya da wa da lo helen

အွန်မာရဒွန်မာသွွားဒုဝါးရပါလားမပါတာဘိုက်ကတဲကြဟာရမာရီယာအွန်မာနေပါလားတဲရီရတာဘွာယူဝါနေတီးယအွန်ကွာနေတဲရီရမာရီယာအွန်မာနေတဲရီဟာရမိုင်အွန်မာနေတဲအိုနဲဟာအိုသိဒုဖဲလွန်နေအမွှေဆွရတဲ့လောဝဘဲကလာကောကောမင်းအာမေတောသဘောပါလဲလော်ရင်မာကျွာဘူဝနအတေးမြေတိုင်ချိနေ เออแต่ว่ายิมามะวัดคับวูด้เจน่า่ได้ไม่ได้เนี่ยเจน่าม่้ไม่ได้เี่ยเน่าที่ยงเออยูวันอาทิตไอ้เี้ม่ร้แต่ว่าเองมามะเด็ดที่เด็ดที่เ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 ออข้ขอชัวแต่ว่สีละเวมดูดลเน่ยเต้เีอแต่ว่าสีที่ยูว่นนีมก็จออย่เออนวเลบ้าเออนวมาดนน่ะเนาะมาเลยมาดนมาเน่ะเนมาเดวตว่า

ไอเยตอยเจลเนเอามาว่าขับบอเนี่ยเออขับเบื่อเยขับเบือยีเจยขับเบือยีเจยนึชยังะชอบวยยังรเต้นโอ้มายโย่ดูตาเ่ตา่เฮียด้าชมาอาฮ่าตา่อเฮียตาพ่เป็นเต้พี่ะาเอ่ะดูมาลกิลิเต้ในเตตัวลูกยามาดูยามยี่ว่าตพีเหรอเต้ยูยู่นี่ตาพ่าสีเนาะเหรอเอออามาเดียตาพ่อได้เออเนเจ๋ยนูมาตเจเลยเตยู่ยเจ๋ย่าอามาเดียเหรอเออเต้เด็กเอาเด็ก बकीया बे एडो लाफली एडो लाफली ओ लेचो तु गचो वाला लेला लाफा दावा गचो ने दूला बे लोबा चीनो चीनो आ तु तो दा वा हिबु क्लु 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 तुन टेने पियाव्या मा टेव्या आ ताई साफा नो रे मीक्लोवा ताई तो मीक्लो ग्रेई वा दावा हि बंबा चोले ब गचो या Ni ndakinti de ne joma oyipori na kẹlẹ kula,nikinti ma nteye jana kilinawa? Oko oko taba ke tene tuya uko oko nina bandi bandi tuyi oko nina bandi bandi tuya omo,te izabwa iru,taba kesirin dikiyo kiyo,te mayiro taba siyiro.

你还过好呀？那不快的那几块你做呀？那不给几万你啊？都过好呢？咋话？那都不一样了呀？我那个外地了咋话？给不万给你？那不给几万给你？你做人家那你钱了？那不两万你咋话？那不还那便宜？那两万呢？咋挂？咋挂？咋挂？那个的。呃，那咋挂？你年的两万，你那块咱来你片的咋挂？你你来不米呀？你干嘛来炒米呀？来不米呀？你干不来炒？你来干嘛？

တိုက်တော်မှာဝါစီတူစီတူတော်တော်ဝါလဲမနတော်တော့မြေတော့